สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ อากาศบ้านเรามาแล้วค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์คุณผู้ชมทั่วทุกภาคด้วยนะคะ วันสำคัญปีใหม่ไทยแบบนี้นะคะ พี่น้องชาวเหนือเนี่ยก็อู้กำเมืองอวยพรเป็นภาษาเหนือกันว่าอย่างไร เดี๋ยวไปเรียนรู้ในภาษาถิ่นบ้านเรานะคะ แต่ตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนค่ะ ภาคเหนืออากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี นครพนม ภาคกลางอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี ภาคตะวันออกอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ทะเลมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตร ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะ ได้เวลาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเรานะคะ วันนี้พี่เจมส์ชมพูนุชมีคำอวยพรวันสงกรานต์เป็นภาษาเหนือมาฝากกันจ้า
คำอวยพรภาษาเหนือในช่วงเทศกาลสงกรานต์ส่วนใหญ่จะพูดกันนะคะว่า ขอฮื้อม่วนใจปีใหม่เมือง บุญก้ำบุญจู หิมากาขึ้น คนฮักคนหุมปันใหญ่ปันสูง นั่นก็หมายถึงว่าสงกรานต์นี้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ให้ค้าขายเจริญรุ่งเรือง คนรักคนหลง ถ้าเป็นเด็กๆก็ขอให้โตไวๆค่ะ
ขอบคุณพี่เจมส์ชมพูนุชค่ะ ได้เรียนรู้ภาษาเหนือเพิ่มแล้วนะคะ เอาเป็นว่าขอให้พี่น้องทั่วทุกภาคของประเทศไทยค่ะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดจากโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า กันอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ หมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วค่ะ ลาคุณผู้ชมไปก่อน บ๊ายบายค่ะ